สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูจ๋านะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณของอ่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สี่สิบสี่ ค่ะลูก โจทย์บอกว่านักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในข้ออ่าข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตที่ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนนะคะอ่า ไม่เผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น ไม่เผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของตนเอง ส่งข้อความแชร์ลูกโซ่ให้กับคนอื่นนะคะ ใช้คำหยาบ ใช้คำสุภาพในการสื่อสาร ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้บริการบนอินเทอร์เน็ตนะคะ เผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของบุคคลอื่น ส่งภาพลามกอนาจารส่งต่อภาพลามกอนาจารนะคะ เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกลงไปในข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตที่ไม่ทำให้ผู้อื่นได้รับความความเดือดร้อนนะคะลูก อ่า เด็กๆเลือกแล้วก็ขีดเครื่องหมายถูกลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปหน้า สี่สิบห้า ค่ะลูก หน้า สี่สิบห้า ก็บอกว่านักเรียนวิเคราะห์สถานการณ์แล้วตอบคำถามค่ะ สถานการณ์ที่หนึ่งเวลาว่าง แก้วมักใช้อินเทอร์เน็ตเป็นประจำ วันหนึ่งแก้วได้นำภาพส่วนตัวของเพื่อนเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต และพูดจาส่อเสียดนะคะ ให้เพื่อนได้รับความเสียหาย สถาสถานการณ์ที่สองทุกครั้งที่คีมใช้อินเทอร์เน็ต คีมมักจะใช้งานเพื่อค้นหาข้อมูลในเรื่องที่สนใจ จากนั้นคีมมักจะเผยแพร่ข้อมูลดีๆจากผู้เขียนเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือบนอินเทอร์เน็ตเพื่อให้เพื่อนได้ ได้รับรู้นะคะ โจทย์ถามว่าแก้วมีพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไร ก็คือตรงสีแดงนะคะ ลูกนำข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นมาเผยแพร่ การใช้อินเทอร์เน็ตของแก้วเหมาะสมหรือไม่อย่างไร ไม่เหมาะสมเพราะเป็นพฤติกรรมที่ทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนนะคะ อ่าคีมีพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไร ใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลนะคะ ก่อนเผยแพร่ข้อมูลใดๆ มักจะตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลก่อนนะคะ ต่อมาการใช้อินเทอร์เน็ตของคีมเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะคะ เหมาะสมนะคะ เพราะไม่เป็นพฤติกรรมที่ทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนนะคะ อ่า เด็กๆบันทึกลงไปได้เลยนะคะลูก หากไม่ทันให้กดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ หากเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปส่งงานในกลุ่มไลน์ได้เลย อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ